สวัสดีครับ พบกับผมปอน Online to Easy นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับคลิปการตกแต่งภาพด้วย snapseed นะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe นะครับ วิดีโอชุดนี้เพราะว่าจะเป็นซีรีส์ยาวเกี่ยวกับการสอนการใช้งานแอปพลิเคชันฟรีตัวหนึ่งนะครับ ที่คุณภาพไม่ได้ด้อยไปกว่าแอปเท่าไหร่แอปอื่นๆเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานหนึ่งแล้วกัน แล้วก็เป็นแอปที่ Google เนี่ยครับไว้ใจที่จะไป take มาแล้วก็มาปรับปรุงให้มันพัฒนาดีขึ้นครับ โอเคครับ อย่าลืมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนวตั้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ใช้โทรศัพท์มือถืออยู่แล้วอยากดูเต็มๆจอกดขยายเต็มจอแล้วดูเป็นแนวตั้งนะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูอีกสองเครื่องมือนะครับ ที่เป็นเครื่องมือที่ช่วยเพื่อนๆในการจัดการภาพถ่ายนะครับ โอเค ผมเปิดรูปขึ้นมาแล้วนะครับ ผมกลับไปที่เครื่องมือนะครับ แล้วเลือกไปที่การหมุนนะครับ การหมุนก่อนนะครับ ทีนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่ารูปนี้ครับ มันจะเป็นรูปลายไม้นิดนึงนะครับ ผมสามารถที่จะในเครื่องมือการหมุนนะครับ ผมสามารถที่จะกลับด้านมันแบบนี้นะครับ มันมีอะไรบ้าง มีพลิกนะครับ พลิกกลับด้านนะครับ หรือหมุนแบบนี้ ซึ่งการกดแต่ละครั้งคือการหมุนครั้งละเก้าสิบองศานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากหมุนแบบอื่นล่ะ อย่าลืมนะครับว่าตัว snapseed ตัวนี้ครับ ก็ออกแบบสำหรับการถูไปทางซ้ายและขวานะครับ เห็นไหมครับ ก็สามารถลากไปทางซ้ายและขวาเหมือนเดิมครับ เป็นการปรับเปลี่ยนค่าต่างๆ โอเค ผมจะดูลายไม้เป็นหลักนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับ เมื่อได้แล้วเหมือนเดิมครับ เราก็กดเครื่องหมายถูกอ่าจะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ จากเดิมกด before after นะครับอ่าไม่ต่างเลยนะ เอาใหม่นะครับ ขอหมุนนิดนึงนะครับอ่าให้ลายไม้มันเพี้ยนไปนิดนึงก็ได้ครับ โอเค กดโอเค อย่างนี้นะครับ หมุนไปละ อันนี้คือสมมุติว่าเป็นมุมที่ผมต้องการนะครับอ่ะต่อไปนะครับ การหมุนไปแล้ว เราไปที่การ crop ตัดนะครับ ไปที่เครื่องมือ crop ตัด เหมือน crop ภาพนะครับ ทีนี้เครื่องมือ crop ภาพจะมีค่อนข้างให้เราเลือกเยอะทีเดียวนะครับ ตั้งแต่อิสระ หมายความว่าเพื่อนๆจะดึงด้านไหนก็ได้ กว้างยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆมากดตรงสี่เหลี่ยมนะครับ สัดส่วนดั้งเดิมนะครับ ตัวนี้เขาก็จะอิงจากรูปที่เพื่อนๆถ่ายมานะครับ ว่าเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ บางทีอาจจะบางกล้องอาจจะถ่ายมาเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ เป็น สี่ต่อสาม แล้วแต่นะครับ ก็ crop ตามขนาดดั้งเดิมนะครับ เพราะว่าเวลาเพื่อนๆไปรวมกับไฟล์อื่น เวลาเอาไปใช้งานมันจะได้สัดส่วนที่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าต้องการลง Instagram ไอ จี อะไรทั้งหลายก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ได้นะครับ แบบนี้นะครับ หรือเราต้องการแบบ สองต่อสาม สามต่อสอง นะครับ สามต่อสอง นี่จะเป็นขนาดดั้งเดิมของฟิล์มนะครับ ถ้าใครใช้ใช้ฟิล์มแล้วไปอัดภาพแบบ สี่คูณหก ห้าคูณเจ็ด จัมโบ้อะไรแบบเนี้ย อัตราส่วนของกล้องฟิล์มนะครับ จะเป็น สองต่อสาม นะครับ เวลา crop ออกมาแล้วจะได้ประมาณนี้นะครับ หรือเพื่อนๆไปดู สี่ต่อสาม นะครับ สี่ต่อสาม จะเป็นอัตราส่วนของหน้าจอหลอดสมัยก่อนนะครับ จอโทรทัศน์ หรือว่าจอ จอที่เป็นจอหลอดนะครับ สมัยก่อนก็จะเป็นอัตราส่วน สี่ต่อสาม นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆใช้นะครับ จากต้องการที่จะเอารูปไปใช้งานในสภาพแวดล้อมไหนนะครับ หรือเอาไปใช้งานในแบบไหนต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลงภาพปกก็จะต้องเป็นแนวนอนเนาะ เป็นแนวยาว หรือบางคนเอาไปใช้ในทำ Instagram ไอ จี ก็เป็นจัตุรัสอย่างนี้นะครับ อ่ะ โอเค ผมครอปเป็นจัตุรัสแล้วกันนะครับ เป็นแบบนี้มา เมื่อเราได้ขนาดที่ต้องการแล้ว เราก็กดเครื่องหมายถูกครับ โอเคนะครับ ก็เหมือนเดิมก็เราก็กดพื้นที่เปล่าเพื่อดู before after แต่อันเนี้ยมันไม่ได้เป็นการปรับสี ไม่ได้เป็นการปรับแต่งภาพ เป็นการครอป มันจะไม่แสดงขนาดเดิมมาให้นะครับ โอเคครับ แล้วกลับมาติดตามคลิปต่อไปของ Online to Easy นะครับ อย่าลืม Subscribe คลิป หรือว่า Subscribe ช่องนี้ไว้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นซีรีส์ออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้ดูกันครบๆเรื่องการแต่งภาพด้วย Snapseed ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ